ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้นะครับเราจะมาตอบประเด็นคำถามข้อสงสัยต่างๆที่คุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามานะครับซึ่งเป็นข้อมูลประเด็นคำถามที่คุณผู้ชมฝากเอาไว้เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม หกสิบสี่ ที่ผ่านมาเรานำมารวบรวมมาตอบมาพูดคุยกันในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งก็มีหลายประเด็นนะครับที่คุณผู้ชมยังสงสัยเกี่ยวกับการเลือกตั้งขององค์การบริหารส่วนตำบลทั่วประเทศนะครับ ในประเด็นแรกกันเลยนะครับในเรื่องของการ จัดทำป้ายหาเสียงเลือกตั้ง นะครับการจัดทำป้ายหาเสียงเลือกตั้งเนี่ยสามารถที่จะใส่เครื่องหมายกากบาทลงในช่องนะครับหมายเลขของเรานะครับหลังหมายเลขของเราได้หรือไม่นะครับเช่นหมายเลขศูนย์นะครับให้ท่านกากบาทหลังในช่องว่าง ใส่เครื่องหมายกากบาทลงไปตรงนั้นได้หรือไม่ตรงนี้กฎหมายก็ไม่ได้กำหนดห้ามไว้แต่อย่างใดนะครับก็สามารถกระทำได้นะครับ ต่อมาเนี่ยถ้ายังไม่ได้สมัครนะครับ แต่ว่าไปในเรื่องของ ร่วมกิจกรรมงานประเพณีต่างๆสามารถกระทำได้หรือไม่ในเรื่องของการไปร่วมกิจกรรมงานประเพณีของท้องถิ่นต่างๆนะครับก็สามารถไปได้นะครับถึงแม้จะสมัครรับเลือกตั้งแล้วก็ตามนะครับแต่ว่าเราไปเนี่ยเราก็ไม่ได้ไป พูดหรือว่าไปกระทำการในเรื่องเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งเราสามารถไปร่วมกิจกรรมประเพณีต่างๆได้ตามปกติอยู่แล้วนะครับ ต่อมานะครับกรณีผู้สมัครไปโพสต์หาเสียง นะครับโพสต์หาเสียง โพสต์เองนะครับแล้วแจ้งกับกกต.แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องระบุว่าใครเป็นผู้ว่าจ้างใช่หรือไม่นะครับในการโพสต์ Facebook นะครับถ้าเราโพสต์เองนะครับไม่ได้จ้างใครเขาจัดทำนะครับก็ไม่ไม่ต้องไประบุนะครับว่า ใครเป็นผู้ว่าจ้างให้กระทำนะครับอันนี้เราดำเนินการเองตัวผู้สมัครเป็นคนโพสต์เองใช่ไหมครับ ต่อมาเนี่ยสมัครแล้วขึ้นป้าย นะครับขึ้นป้ายได้เลยหรือเปล่านะครับสมัครแล้วได้หมายเลขแล้วสามารถขึ้นป้ายระบุหมายเลขเลยได้หรือไม่ต้องรอเขาประกาศชื่อผู้รับสมัครวันที่ยี่สิบสองหรือเปล่าตรงนี้ไม่จำเป็นนะครับท่านสมัครแล้วก็ขึ้นป้ายนะครับระบุหมายเลข ที่เราได้รับในวันสมัครรับเลือกตั้งได้เลยนะครับ สมัครแล้วขึ้นป้ายระบุหมายเลขหาเสียงได้ทันทีนะครับไม่ต้องรอให้ประกาศว่ารับหรือไม่รับเพราะว่าการที่เขาประกาศเนี่ย ถ้าเขาไม่รับผู้สมัครใดเป็นผู้มีสิทธิ์ สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยหมายเลขนั้นเนี่ยก็จะไม่มีผู้สมัครนะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่กระทบกับหมายเลขของเราหรือคนที่ได้รับหมายเลขประจำตัวผู้สมัครไปแล้วกฎหมายเนี่ยให้หาเสียงได้เลยนะครับ ต่อมาเนี่ยสมัครนายกใช้ใบรับรองการศึกษาห้าเทอมได้ไหม ประเด็นตรงนี้นะครับ ในเรื่องของนายก ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเขาใช้วุฒิการศึกษามัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่านะครับยกตัวอย่างเช่นวุฒิมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับก็ต้องจบแล้วนะครับจบการศึกษาแล้วใบรับรองห้าเทอมเนี่ยก็ไม่น่าจะนำมาใช้ได้นะครับกฎหมายกำหนดว่าต้องจบนะครับวุฒิการศึกษามหกขึ้นไปหรือเทียบเท่านะครับ ต่อมานะครับ ประเด็นคำถามเรื่องของการที่กกต.เนี่ยเขาประกาศให้มีการเลือกตั้งมาแล้ว ผู้ที่จะสมัครสมาชิกอบต.นะครับอ๋อหลังจากวันประกาศใช่ไหมครับหลังจากวันประกาศเนี่ยผู้ที่จะสมัครสมาชิกอบต.เนี่ยได้ไปแจกหมู นะครับฆ่าหมูแล้วก็แจกให้กับประชาชนชาวบ้านในชุมชนแล้วก็ประกาศว่าจะลงสมัครรับเลือกตั้งนะครับแต่ว่ายังไม่ได้สมัครแต่กกต.ได้ประกาศตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วว่าให้มีการเลือกตั้งนะครับต่อมาเนี่ย ก็มาแจกหมูให้กับประชาชนในพื้นที่ ถามว่าจะผิดไหมนะครับแล้วจะร้องเรียนได้อย่างไรนะครับ ในเรื่องของการแจกทุกอย่างเนี่ยไม่ได้อยู่แล้วนะครับผิดกฎหมายเลือกตั้ง ทีนี้การที่เราจะร้องเรียนนะครับการที่เราจะร้องเรียนเนี่ยคุณผู้ชมก็จะต้องมี พยานหลักฐานที่ชัดเจนนะครับในการที่เราจะนำไปร้องเรียนกับกับกกต.แต่ถ้าเราไม่มีพยานหลักฐานที่ชัดเจนตรงนี้เขาก็จะไม่รับเรื่องในเรื่องของการร้องเรียนนะครับเพราะฉะนั้น การแจกของทุกอย่างเนี่ยผิดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการจะร้องเรียนเนี่ยก็จะต้องมีพยานหลักฐานที่ชัดเจนนะครับ ประเด็นต่อมานะครับกรณีผู้ลงสมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ไปเซ็นชื่อรับเงินแทนผู้สูงอายุ ได้หรือเปล่า นะครับ ในการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุใช่ไหมครับการรับเงินเนี่ย ผู้สูงอายุเนี่ยเขาอาจจะมารับด้วยตนเองหรือถ้าไม่สะดวกมาไม่ไม่สะดวกเนี่ยเขาก็จะมอบอำนาจให้ใครก็ได้นะครับมารับเงินแทนแล้วก็นำไปมอบให้กับผู้สูงอายุตรงนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลที่ปฏิบัติหน้าที่ ก่อนที่จะหมดวาระเนี่ย ผู้สูงอายุอาจจะมอบอำนาจให้สมาชิกเนี่ยรับให้แล้วก็นำไปมอบให้ที่บ้านนะครับ ทีนี้ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันนะครับเขายังไม่ได้เปลี่ยนแปลง นะครับผู้รับมอบอำนาจ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพเขาจะจ่าย ภายในวันที่สิบของทุกเดือนนะครับในเดือนตุลาคมเนี่ยก็อาจจะยังคาบเกี่ยวในช่วงนี้อยู่นะครับแต่ก็แนะนำว่าหลังจากรับให้ในครั้งนี้แล้วเนี่ยในโอกาสต่อไปเนี่ยก็ควรจะงดเว้นไว้ก่อนนะครับในการที่จะไปบริการผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่ของอบต.เนี่ยก็ควรจะ งดเว้นที่จะให้ อดีตสมาชิกอบต.นะครับซึ่งก็พ้นวาระไปแล้วเนี่ยมาปฏิบัติหน้าที่มาช่วยเหลือในการแจกเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตรงนี้นะครับก็ควรจะงดไว้ก่อนนะครับผู้สูงอายุก็อาจจะเปลี่ยนผู้รับมอบอำนาจในการมารับเงินในเดือนต่อไปก่อนนะครับ ต่อมานะครับ ในเรื่องของ การเป็นรองประธานสหกรณ์การเกษตรนะครับจะมาสมัคร เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลได้หรือไม่นะครับการเป็นรองประธานสหกรณ์การเกษตรเนี่ยก็ ต้องดูนะครับว่าในตำแหน่งประธานรองประธานสหกรณ์การเกษตรที่ท่านทำอยู่เนี่ยเขาถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือเปล่านะครับ ถ้า หน่วยงานต้นสังกัดนะครับระบุว่าไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ก็สมัครได้นะครับแต่ถ้าระบุว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็มาสมัครไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านต้องประสานกับหน่วยงานต้นสังกัด นะครับในเรื่องของการเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือไม่นะครับ ต่อมานะครับผู้ถูกกักตัวโควิด สิบเก้า เนี่ยเขาให้กักตัว สิบสี่ วันจะออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้หรือไม่ ถ้าเขาอนุญาตนะครับถ้าเจ้าพนักงานควบคุมโรคอนุญาตก็สามารถมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้รวมถึง รวมถึงผู้สมัครรับเลือกตั้งด้วยนะครับถ้าถูกกักตัวแล้วเจ้าพนักงานควบคุมโรคเนี่ยพิจารณาให้มาสมัครรับเลือกตั้งได้ก็สามารถมาสมัครรับเลือกตั้งได้ด้วยนะครับ ประเด็นต่อมานะครับ การนับระยะ การนับวาระของนายกเนี่ยเริ่มนับตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้งท้องถิ่นปีหกสองเลยหรือเปล่านะครับ ถูกต้องแล้วครับการนับวาระเนี่ยของเดิมที่หมดวาระไปเนี่ยไม่นับนะครับเขาจะเริ่มนับวาระที่หนึ่งเนี่ยก็คือในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็คือในการเลือกตั้งหลังที่เขามีการประกาศให้ใช้พระราชบัญญัติการเลือกตั้งท้องถิ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นวาระที่หนึ่งนะครับ ต่อมาผู้สมัครสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลมีชื่อเป็นรองประธานกฐิน นะครับ ซึ่ง ก่อนที่เราจะมาสมัครนะครับมีการพิมพ์ไว้ตั้งแต่ก่อนสมัครแล้วเนี่ยสามารถกระทำได้หรือไม่ ตรงนี้ก็ไม่ไม่ ไม่ฟันธงนะครับว่าทำได้หรือไม่ได้อย่างไรนะครับแต่ว่าเมื่อเข้าสู่กฎหมายเลือกตั้งแล้วเนี่ยเราก็ควรจะงดเว้นไว้ก่อนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาก็ดูที่เจตนาของเราด้วยนะครับก่อนที่ประกาศเลือกตั้งตอนนั้นเราอาจจะยังไม่ทราบว่าเขาจะมีการประกาศเลือกตั้ง แต่วันนี้เนี่ยมีการประกาศเลือกตั้งแล้วนะครับถ้าเราจะดำเนินการอย่างไรในเรื่องของการทำบุญการไปถวายกฐินผ้าป่าใส่ซองทำบุญตรงนี้ก็ควรจะงดเว้นไว้ก่อนนะครับ ต่อมาเมียผู้ใหญ่บ้านหาเสียงช่วยผู้สมัครได้ไหม นะครับ ได้ครับเขาห้ามเฉพาะ ตัวผู้ใหญ่บ้านเองซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับตรงนี้ไม่ควรไปช่วยหาเสียงนะครับแต่ถ้าเป็นภรรยาเป็นเมียของผู้ใหญ่บ้านไปช่วยก็สามารถกระทำได้นะครับ ต่อมาสามีสมัครนะครับสามีเป็นผู้สมัครภรรยาเนี่ยเป็นข้าราชการ ไปช่วยหาเสียงเลือกตั้งได้ไหมไม่ได้นะครับถึงแม้จะเป็นสามีภรรยากันก็ตามนะครับสามีสมัครรับเลือกตั้งภรรยาเป็นข้าราชการก็ไม่สามารถไปช่วยหาเสียงเลือกตั้งได้นะครับนี่คือประเด็นคำถามต่างๆที่คุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามานะครับเป็นประเด็นคำถามที่ผมสรุปนำมาพูดคุยพูดคุยกันประจำวันที่สิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมีประเด็นคำถามข้อสงสัยอะไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งคุณผู้ชมฝาก คำถามไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวเราสรุปรวบรวมมาพูดคุยกันต่อในคลิปต่อไปสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ